แผ่นยางฉนวนไฟฟ้ามีลายที่ดีที่สุดสำหรับงาน OffShore ปูพื้นเรือ ป้องกันอันตรายจากกระแสไฟฟ้า อีกทั้งยังป้องกันการลื่นล้มขณะปฏิบัติงาน เตย PTI Group Product Expert Rubber and Plastic Innovation วันนี้จะนำคุณมาทำความรู้จักแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าแบบมีลายแบรนด์ ElectroMer กันค่ะ แผ่นยางฉนวนไฟฟ้าแบบมีลายแบรนด์ ElectroMer เป็นแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากสำหรับงาน OffShore เรือขนส่งสินค้า และเรือโดยสารขนาดใหญ่ นำไปปูพื้นติดตั้งหน้าตู้ไฟฟ้าที่มีแรงดันไฟฟ้าสูงๆ หรือปูพื้นห้องควบคุมไฟฟ้า เพื่อป้องกันอันตรายจากกระแสไฟฟ้าขณะปฏิบัติงาน แผ่นยางฉนวนไฟฟ้ามีลายแบรนด์ ElectroMer เป็นแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าที่มีความต้านทานการไหลผ่านของกระแสไฟฟ้า ทนแรงดันไฟฟ้าสูงตามมาตรฐาน IEC ผิวสัมผัสมีลวดลายต่างๆ เพิ่มแรงเสียดทานการเดิน ป้องกันการลื่นล้ม ElectroMer เรามีแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าพร้อมให้คุณติดตั้งใช้งานดังนี้ ความหนา 3 มิลลิเมตร 4 มิลลิเมตร และ 5 มิลลิเมตร มาพร้อมหน้ากว้างสูงสุดถึง 1.5 เมตร ความยาว 10 เมตรต่อม้วน แผ่นยางฉนวนไฟฟ้ามีลายแบรนด์ ElectroMer ผ่านการทดสอบค่าความต้านทานกระแสไฟฟ้า ทนแรงดันไฟฟ้าตามมาตรฐาน IEC มีใบ certificate รับรอง COA และ Test Report แผ่นยางฉนวนไฟฟ้าของคุณจะได้รับการประกันสินค้า 1 ปี เราจะส่งให้ฟรี และมีบริการรับติดตั้งหน้างาน แผ่นยางฉนวนไฟฟ้ามีลายแบรนด์ ElectroMer ดีที่สุดสำหรับปูพื้นติดตั้งงาน OffShore ปูพื้นเรือ ป้องกันอันตรายจากกระแสไฟฟ้า อีกทั้งยังป้องกันการลื่น เรื่องความปลอดภัยจากกระแสไฟฟ้า มั่นใจให้แผ่นยางฉนวนไฟฟ้าแบรนด์ ElectroMer ดูแลคุณ หากคุณสนใจผลิตภัณฑ์แผ่นยางฉนวนไฟฟ้า สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และรับบริการติดตั้งแผ่นยางฉนวนไฟฟ้าได้ที่แบรนด์ ElectroMer ค่ะ